เราจะมาดูเรื่องของการหารนะครับ เราจะมาดูว่าหารทำยังไงหารข้อก็มีเรื่องของเป็นเศษส่วนกัน เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อแรกดีกว่า ข้อแรกเป็นเศษส่วนยังครับ
เป็นแล้วครับ
ข้อแรกเป็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการหารเราจะไม่มีนะครับ เราต้องเปลี่ยนหารเป็น
คูณครับ
คูณนะครับอ่าเปลี่ยน เพราะฉะนั้นตัวแรกเราก็ใส่ไปเป็นสามส่วนเจ็ด เปลี่ยนหารเป็นคูณ ทีนี้ถ้าเกิดเราตัวหลังเนี่ยถ้าเราลอกโจทย์เดิมเราแปลว่าเราลอกโจทย์ผิดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
นอกจากเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วเราต้องเปลี่ยนตัวหลังด้วยให้กลายเป็น
เศษห้าส่วนเจ็ด
ห้าส่วนเจ็ดนะครับ เราก็มาสลับกันเอาเป็น ห้าส่วนเจ็ดนะครับ ทีนี้เราไปดูข้อสองดีกว่าไอ้ส่วนที่วิธีทำวิธีตัดนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่าทีเราวันนี้เราเปลี่ยนเปลี่ยนเครื่องหมายให้เป็นก่อนเนาะไปดูข้อสองข้อสองเป็นเศษส่วนยังครับ
เป็นแล้วครับ
ตัวแรกเป็นเศษส่วนไหมครับ
เป็นครับ
ตัวที่สองข้างหลังเป็นเศษส่วนไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ถ้าเราทำเป็นเศษส่วนเราต้องทำอะไรครับ
เติมหนึ่งเข้าไปครับ
อ่าเติมหนึ่งเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เราก็จะเป็นเศษส่วนแล้วอ่ะทีนี้เรามาใส่ดูแล้วเปลี่ยนเป็น
สี่ส่วนห้า
สี่ส่วน ห้า
คูณหนึ่งส่วนสี่ครับ
อ่าครับถูกต้องครับต่อไปไปดูข้อสามข้อสามตัวแรกเป็นเศษส่วนยังครับ
ไม่ครับ
ไม่ถ้าเราอยากทำเป็นเศษส่วนเราต้องทำเติม
เติมหนึ่ง
หนึ่งเข้าไปอ่ะเพราะนั้นเท่ากับ
เศษสามส่วนหนึ่งครับ
สามส่วนหนึ่งนะครับ
แล้วก็คูณ
คูณ
สามส่วนสิบครับ
อ่าครับต่อไปไปดูข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้าย ตัวแรกเป็นเศษส่วนไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่เป็นเศษส่วนนะครับเราทำไงดีครับ
เอาทำทำให้เป็นเศษส่วนครับ
ทำให้เศษส่วนตัวแรกทำยังไงครับเอาสองไป
เอาสองคูณสามอะ
แล้วก็ไปบวกด้วย
แล้วบวกด้วยหนึ่งครับ
อ่าเป็นเท่ากับเท่าไหร่ครับ
เจ็ดครับ
อ่าได้เป็นเจ็ดส่วน
ส่วน สอง
สองแล้วก็เปลี่ยน หารเป็น
หารเป็นคูณแล้วก็กลายเป็นหนึ่งส่วนเจ็ดครับ
คูณแล้วก็กลายเป็น หนึ่ง นะครับเห็นไหมครับเราเปลี่ยนเราแค่นี้เราเปลี่ยนให้เป็นแล้วเราก็กลับไปเหมือนเรื่องของการคูณเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเรื่องการคูณเราก็ทำไปแล้วเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถทำได้ถูกไหมครับ ยากไหมครับ
ไม่ครับ
อ่าครับวันนี้มีน้องการมาช่วยในการ สอนนะครับเพราะฉะนั้นไงนักเรียนก็ลองทำดูแล้วกันนะครับ สวัสดีครับวันนี้สิบเจ็ดกันยายนครับเป็นวันศุกร์นะครับเมื่อกี้เราอย่างที่เราเรียน วิธีการ หารไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปอีกครั้งนะครับกับ คำอธิบายจากเมื่อกี้นะครับ ตัวอย่างนะครับก็เราจะเห็นว่าเป็นการหารก็คือสรุปว่ามีการเฉพาะเรื่องของการหารที่เป็นเศษส่วนนะครับก็เราก็ต้องเปลี่ยนหารนะครับให้กลายเป็นคูณถูกไหมครับแล้วก็กับสามส่วนเจ็ดกลายเป็นเจ็ดส่วนสามแล้วก็ ถ้าคนที่คูณเลยเนี่ยมันก็จะได้เก้า เจ็ดได้หกสิบสามแล้วก็สิบคูณสามก็ได้สามสิบเอ๊ะแต่ทำไมตรงนี้ไม่เป็นอย่างนี้เพราะเราบอกไปแล้วเมื่อวานนะครับให้นักเรียนไปตัดในนี้เพราะถ้าเกิดนักเรียนไม่ตัดเนี่ยนักเรียนไปคูณกันมันจะได้เลขมาจำนวนเยอะแล้วนักเรียนก็ต้องไปทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำอีกทีทีนี้วิธีลัดคือเราดูจากในนี้เลยนะเพราะฉะนั้นเราตัดตรงนี้เราจะเห็นว่า สาม หนึ่ง สาม นะครับ สาม สาม เก้า นะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้ข้างบนเนี่ยเหลือสามกับเจ็ดซึ่งมันตัดกับสิบไม่ได้ก็คือสามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดและส่วนข้างล่างก็เป็นสิบเมื่อวานมีในหลายๆคนในแบบฝึกหัดนะครับที่ตอบแบบนี้มามีอยู่ประมาณข้อหรือสองข้อที่เป็นลักษณะนี้อันนี้เราเรียกว่าเศษเกินครับเกินไหมถ้าเกินต้องตั้งหารทำให้เป็นจำนวนคละนะครับก็คือเราจะไปตั้งหารก็อาจจะไม่ต้องไปตั้งหารก็ได้ถ้าเราท่องได้ครับสิบอะไรครับสิบ สิบสองได้ยี่สิบถูกไหมครับเนี่ยสิบคูณสองได้ยี่สิบเหลือเศษ หนึ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะตัวนี้ก็ถ้าตัดในนี้ได้มันก็จะเร็วขึ้นนะครับไม่เรียนไม่ต้องไปนั่งคูณให้มันเยอะแล้วค่อยมาต่ำๆอีกที ไปตัวอย่างที่สองนะครับ ถ้าเป็น เห็นไหมครับการหารมีเฉพาะเรื่องเศษส่วนเห็นไหมหารตรงนี้เราไม่อันนี้เราไม่ใช่เศษส่วนถูกไหมเราก็ต้องไปเปลี่ยนก่อนเป็นเจ็ดคูณหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสามก็กลายเป็นสิบเพราะฉะนั้นสิบส่วนเจ็ดอันนี้ถึงเรียกว่าเศษส่วนนะเพราะถ้าเป็นแบบนี้เราทำไม่ได้นะครับการหารมีเรื่องเฉพาะเศษส่วนเพราะฉะนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับและกับสิบส่วนเจ็ดกลายเป็นเจ็ดส่วนสิบนะครับทีนี้เก้ากับสิบของตัวนี้ตัดไม่ได้เจ็ดก็ตัดไม่ได้ก็เอาข้างบนคูณกันเลยเก้าคูณเจ็ดได้หกสิบสามส่วนสิบคูณสิบก็ได้หนึ่งร้อยอันนี้เราก็เรียกว่าต่ำแล้วและข้างบนก็ไม่เยอะของล่างเราก็ไม่ใช่เศษเกินนะครับยังไงก็ลองทำแบบหัดดูนะครับ